สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับเกมคุณยาย Granny ภาคที่สองวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับตัวละครทั้งหมดในเกมคุณยาย Granny ภาคที่สองกันอันดับที่หนึ่งสัตว์ประหลาดน้ำสัตว์ประหลาดน้ำถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณตาคุณตาเก็บเจ้าสัตว์ประหลาดนี้มาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ตอนที่มันเป็นไข่และมันก็ได้เติบโตในท่อระบายน้ำถ้าหากว่าเราลงไปที่ท่อระบายน้ำครั้งแรกเราจะพบเจอมันมันจะชูหนวดทักทายเราสามนิ้วมันจะบอกว่าลงมาสิลงมาสิลงมาหาฉันหน่อยหากว่าเราเผลอตกลงไปเราได้เป็นอาหารอันโอชะของมันแน่เจ้าสัตว์ประหลาดน้ำมันสามารถที่จะว่ายไปได้ทุกที่ที่มีน้ำโดยเฉพาะท่อระบายน้ำต่างๆแม้กระทั่งท่อระบายน้ำที่อยู่บนชั้นสองถ้าหากว่าเราเผลอเดินตกลงไปเจ้านี่มันก็จะจับเรากินในทันที
มาให้ฉันกินซะดีๆ
ตัวละครที่สองลูกของเซเลดีน่าเมื่อเราขึ้นมาบนบ้านของคุณตาเราก็จะเห็นรูปบนฝาผนังที่มีรูปหน้าตาแปลกๆเหมือนตัวประหลาดมันคือลูกของเซเลดีน่าหรือว่าหลานของคุณยายนั่นเองการที่เราจะข้ามไปดูหลานของคุณยายได้เราจะต้องปลดล็อกและระบายน้ำออกจากท่อระบายน้ำให้หมดก่อนไม่งั้นเจ้าสัตว์ประหลาดน้ำมันจะจัดการเราได้ถ้าหากว่าเราระบายน้ำเรียบร้อยเราก็จะเห็นลูกเซเลน่าออกมายืนต้อนรับเราแล้วบอกว่า
ฉันหิว ฉันหิวเลือด ฉันหิวเนื้อ เอาเนื้อมาให้ฉันกินที
ถ้าหากว่าเราใจดีเราก็ต้องไปหาเนื้อมาให้ลูกของเซเลดีน่ากินนี่ไงเนื้อลูกของเซเลดีน่าชอบกินเนื้อไก่แบบสดๆต้องเป็นเนื้อไก่แบบสดๆเท่านั้นเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาวางในจานแล้วลูกเซเลดีน่าก็จะมากิน
งำงำเอาฉันหิวเนื้อมากงำงำ
และในบางครั้งเวลาที่ลูกเซเลดีน่าหิวมันจะกดกระดิ่งเรียกยายยายก็จะนำอาหารมาให้หลานตัวเองกินคุณยาย Granny รักหลานคนนี้มากแม้ว่าจะเลี้ยงอยู่ในกรงและคุณยายก็จะนำอาหารมาให้ทุกครั้งที่หลานกดกระดิ่ง
กินเยอะๆนะหลานของยายกินเยอะๆมันมีอีกเยอะเนื้อมนุษย์นะ ยายชอบเอาเนื้อมนุษย์มาให้หลาน
ขอบคุณนะครับยาย ผมชอบกินเนื้อมนุษย์ที่สุดเลยครับ
ความลับของลูกเซเลดีน่าก็คือมันซ่อนสมบัติเอาไว้ถ้าหากว่าเราต้องการเข้าไปเราต้องจัดการลูกของเซเลดีน่านี่นะแต่ระวังด้วยนะถ้าหากเรายิงลูกของเซเลดีน่าความซวยก็จะมาเกิดกับเราคุณตาก็จะมาจัดการ
แกจะต้องตายไปพร้อมกับหลานฉัน
ตัวละครที่สามเซเลดีน่า เซเลดีน่าในภาคที่สองเราจะพบเจอเธอได้ในรูปที่มีคุณยายยืนคู่อยู่และเซเลดีน่าจะปรากฏตัวออกมาก็ต่อเมื่อลูกของเซเลดีน่าได้ตายลงไปเซเลดีน่าก็จะปรากฏตัวออกมาพร้อมกับหัวมีแต่หัวนั่นแหละคือผีเซเลดีน่าผีเซเลดีน่าโกรธมากที่ใครมาทำลูกของเซเลดีน่าคุณตาคุณยายก็จะโกรธมากเซเลดีน่าจะจ้องมองเราอย่างน่ากลัวจ้องมองเราอยู่อย่างนั้นจะไม่จากไปไหนจนกว่าเราจะตายและจากนั้นคุณตากับคุณยายก็จะมาจัดการเราโดยรวมพลังกันเนี่ย
ใครทำหลานฉันจะต้องตาย
ตัวละครที่สี่ Spectrum Spider Spectrum Spider เป็นแมงมุมสีขาวที่ไม่มีพิษภัยเพียงแต่ว่าพวกมันนั้นชอบอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มและสร้างความน่ากลัวให้กับคนที่เล่นโหมด Nightmare พวกมันจะกระโดดไปมาและส่งเสียงคำรามทำให้ผู้เล่นอย่างเราหวาดกลัวจัดว่าเป็นแมงมุมที่พบเจอได้เยอะมากในโหมด Nightmare อันดับที่ห้า Grandpa Grandpa หรือคุณปู่คุณปู่ในภาคนี้ชอบฟังเสียงดนตรีมากเสียงดนตรีทำให้คุณปู่มีชีวิตชีวาอีกครั้งแต่ว่าถ้าหากเราไปรบกวนการฟังเพลงของคุณปู่คุณปู่ก็จะมาจัดการเราความลับของคุณปู่อีกหนึ่งอย่างคือคุณปู่เป็นคนที่ชอบนอนหลับตอนกลางวันเวลาคุณปู่นอนหลับก็ต้องห้ามมีใครไปรบกวนคุณปู่นอกจากนาฬิกาเท่านั้นที่จะทำให้คุณปู่ตื่นขึ้นมาได้ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะขโมยกุญแจที่คุณปู่คล้องคอเอาไว้ก็ต้องใช้เวลานี่แหละแต่ต้องระวังนะถ้านาฬิกาดังเมื่อไหร่เราจะต้องหนีให้ทันไม่งั้นคุณปู่จะตื่นและคุณปู่ก็จะมาจัดการเราแทน
เวลาฉันนอนหลับอย่ามายุ่งกับฉัน
ตัวละครที่หกคุณยายแกนนี่ คุณยายครับผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย คุณยายแกนนี่ในภาคสองคุณยายแกนนี่ยังเหมือนเดิมยังคงที่จะไล่ล่าเราและจัดการเราอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่คุณยายห่วงห้ามมากๆคือใครก็แล้วแต่ห้ามไปกดเปียโนของคุณยายแกนนี่ไปเด็ดขาดไม่งั้นคุณยายแกนนี่จะโมโหมากๆ
ใครเล่นเปียโนของฉัน เปียโนที่ฉันรักที่สุดใครๆก็ห้ามเล่นหากว่าฉันรู้นะฉันจะฆ่ามันเป็นคนแรก
คุณยายแกนนี่เป็นคนที่หวงเปียโนมากๆใครก็แล้วแต่ที่ไปกดเปียโนคนนั้นจะต้อง
ต้องตายในทันทีแกใช่ไหมที่เล่นเปียโนของฉันฉันจะฆ่าแกในทันทีให้เดี้ยงเลยนี่ไงนี่ไง บังอาจมาเล่นเปียโนของยาย
ตัวละครที่เจ็ดสามีของเซเลดีนาหลังจากที่เซเลดีนาได้ตายไปสามีของเซเลดีนาก็ถูกคุณยายกับคุณตาจับมัดเอาไว้การที่จะเข้าไปช่วยสามีของเซเลดีนานั้นเราจะต้องใช้กุญแจที่คล้องคออยู่กับคุณตาเพื่อใช้ในการเปิดห้องคีย์ลับซึ่งเป็นห้องกล้องวงจรปิดและเราก็ต้องขึ้นไปบนชั้นสองภายในห้องกรงขังเหล็กคือห้องที่กักขังสามีของเซเลดีนาเอาไว้เราต้องใช้ปืนยิงป้ายสีแดงๆให้โดนจากนั้นประตูห้องกรงขังก็จะเปิดออกเสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดโซ่หีบศพของแดคูล่าที่คุณตากับคุณยายจับมัดเอาไว้ทำให้สามีของเซเลดีนาได้หลุดออกมาปลดพันธนาการให้กับแดคูล่าจากนั้นแดคูล่าก็บอกว่า
ฉันมีกุญแจให้สำหรับคนที่ช่วยฉันนะ กุญแจนี้ฉันให้เป็นของขวัญที่ช่วยฉัน ขอบคุณมากที่ช่วยฉันนะ
ของขวัญนนี้ฉันจะเก็บเอาไว้เอง